<laughs> You smart. นางไปลักไอ้ปลาแซลมอนของพ่อนางมาครึ่งหนึ่งนะคะ นางก็บอก thank you <laughs> เสื้อเปื้อนแตงโมหมด กินแตงโม ดีนะ ทำแซลมอนให้พ่อนางสองชิ้น นางไปลักแซลมอนพ่อนางมาครึ่งหนึ่ง หม่ามี้ทำแซลมอนให้หนูอ่ะ ครึ่งไอชิ้นหนึ่งอ่ะ หนูกินหมดเลย แล้วหนูก็ไปลักแซลมอนป๊าป๊ามานะ กินเก่ง กินเก่งมาก 3 ขวบเท่าไหร่แล้วเมลีน่า 3 ขวบ 6 เดือนใช่ไหมเนี่ย 3 ขวบครึ่งเนาะ แซลมอนก็จะมีเมลีน่ากับพ่อเขากินนะคะ ถ้าซื้อแซลมอนมาไว้ที่บ้าน แต่ที่บ้านนี้จะมีแซลมอนตลอดนะ จะมีแซลมอนติดตู้ไว้ไม่ขาด เพราะว่าพ่อเมลีน่าเนาะ จะต้องกินแซลมอน เพราะว่าแกเป็นเบาหวานด้วยเนาะ แกจะเลือกกินอาหารที่ทำให้มันย่อยง่ายนะคะ ที่ไม่ทำให้อ้วน
Mama,
Yes. Okay, you like it?
Yes.
กินเก่ง เจริญอาหาร นางมีส้อมนางก็ไม่ใช้ส้อมนะ Why you not use your fork, honey? Use your fork. เนี่ยแหละ เด็กไทยต่างประเทศ หรือเด็กไทยจะเป็นแบบนี้ไหม ไอ้กำช้อนกำส้อม อารมณ์ดีนะ เย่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 กินเยอะๆ She steal your salmon and she said, "Thank you, Daddy."
What do you want? You want this?
Salmon, I thought. อ่ะ สรุปแล้ว Daddy ได้กินแซลมอนชิ้นเดียวนะ เมลิน่ากินสองชิ้น
Thank you, Daddy.
You're welcome.
ปากเป็น นางปากเป็น นางพูดเก่ง นางปากเป็น เมื่อวานนี้ขำ นางเดินไปบอกเราอยู่ที่โซฟา เร็วๆ มามีเร็วๆ <laughs> She say in Thai มามีเร็วๆ
Oh. Okay. Yeah.
สถานการณ์บังคับเนาะให้พูดไทยกับมามี มามีเร็วๆ เก่งนะเนี่ย กินเก่งนะเนี่ย แซลมอนสองชิ้นเลย รู้สึกว่าแซลมอนจะใส่ season spicy นะ I use season spicy on salmon. I use season spicy on the salmon. <laughs> But she not feel spicy?
Mommy?
No?
Oh, yes.
Not yet. Okay. พูดภาษาอังกฤษเอเลี่ยนมีหมามีที่รู้คนเดียวอะเนาะในบ้าน มีหมามีที่แปลให้ Daddy อะนะ จนตอนนี้หมามีพูดกับ Daddy หมามีพูดภาษาต่างด้าว <laughs> Daddy ไม่รู้เรื่อง Daddy บอกว่าจะเอาภาษาต่างด้าวมาคุยกับฉันละ กินเยอะๆ อ่ะ Daddy เอาแซลมอนมาให้ลูกอีกครึ่งหนึ่ง อยากให้ลูกกินเยอะ
No, take it off.
ๆ Daddy เอาแซลมอนมาให้ลูกครึ่งหนึ่ง
Here you go.
Mommy, help me.
Thank you. โอ้
Oh.
หมดอันเลย Why you not cut? สรุปแล้วนางกินแซลมอนสองชิ้นครึ่ง โอ้โห พ่อก็อยากให้ลูกกินเยอะๆเนอะเพราะว่าตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืน
Mama?
มันจะได้อยู่ท้องเขา Yes เขาจะได้ไม่ลุกขึ้นมากิน
Yummy.
Yummy. โอเค Mommy make yummy. Give mommy how many star?
Okay.
Give mommy how many star? How many star you give mommy?
Sure.
How many star? Five or two or four or three or one or zero star?
Oh.
How many star? โอ้ นางตัวไม่ใหญ่ได้ไง <laughs> นางกินขนาดนี้
Chew.
นางจะอิ่มไหมทีเนี้ย
Chew and finish. Chew. Chew.
เอเลี่ยนละ ภาษามนุษย์ต่างดาวแล้วทีเนี้ย มาจากดาวอังคารภาษา What you have to say? You say thank you? You say thank you? Alright. Come say thank you. Come on.
Are you done?
Done. She done. Come on. Come get soda. What you have to say? Thank you?
Thank you.
บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ